เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทั่วทุกพื้นที่ ให้มีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพ และรายได้ที่มั่นคง สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช ซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราช รัชกาลที่ เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนอุทยานเฉลิมพระเกียรติสร้างบนที่ดินสนามม้านางเลิ้งเดิม ซึ่งเป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานเพื่อให้เป็นสวนสาธารณะที่ทรงอุทิศเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพื้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ สร้างด้วยแนวคิด น้ำคือชีวิตจากนภาผ่านภูผาสู่นที ออกแบบภูมิสถาปัตย์ตามแบบอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำ รวมถึงเป็นพื้นที่รองรับน้ำ หรือแก้มลิงแห่งใหม่ มีเส้นทางเดินวิ่ง ทางปั่นจักรยาน สนามออกกำลังกายกลางแจ้ง ลานกิจกรรมและนันทนาการ